สวัสดีครับ มาพบกับช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ไม่ได้พบกันเสียนานเลยนะ วันนี้เราจะพามาดู ร้านคิงคองนมสดนะครับ โฉมใหม่นะฮะโฉมใหม่ ลองดูนะฮะ แต่เจ้าของร้านยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ คิงคองนมสดนะฮะ ทีนี้เป็นรถฟู้ดทรัคไปแล้วนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะฮะ ส่วนข้างหลังนี้เป็นบรรยากาศของร้านนะครับ มีที่นั่งรองรับ ลูกค้าประมาณ 5 โต๊ะนะฮะ แต่ท่านที่ชอบนั่งบาร์ก็สามารถนั่งบาร์ทานได้นะครับ มีเต็นท์ไม่เปียกฝนแน่นอน
ขอฝาหน่อยค่ะ
นะฮะเวลาร้านเปิดนะครับ จะมีป้ายคำว่า Open นะฮะ โปรดสังเกตนะฮะ แต่ถ้าเกิดร้านปิดนี่จะมีคำว่า close นะครับ close this is a book ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะครับ
ชื่อร้านคิงคองนมสดค่ะ
เปิดกี่โมงครับ เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 17 นาฬิกานะคะ จนถึง 24 นาฬิกา
อ๋อครับ
ทุกวัน
มีวันหยุดไหมฮะ
หยุดตามใจฉัน
มีอะไรจะฝากไว้ไหมฮะ
ฝากแล้วคะ ก็ถ้ายังไงผ่านมาทางหลังมอนะคะ ตรง ด้านหลังประตูวิศวะนะคะ ขึ้นมาทางกาแลหน่อยนึงอะค่ะ จะอยู่ด้านขวามือนะคะ เรียกว่าเขาเรียกร้านอะไรนะคุณแอด ร้านก้ามปู ใช่ ร้านก้ามปูจะเป็นร้านแรกเลยค่ะ
ร้านก้ามปู
เป็นรถฟู้ดทรัค ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศของร้านกันต่อสักเล็กหน่อยนะครับ อันนี้คือทิศของประตูวิศวะนะครับประตูหลังนะ มาเรื่อยๆนะฮะ จะเจอหอพัก เฟรชชี่ เรสซิเดนต์นะฮะ ส่วนด้านนี้จะขึ้นไปทางกาแลนะฮะดอย แล้วร้านคิงคองนมสดนะฮะ จะอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะหาไม่ยากนะครับ เมนู signature ก็ว่าได้ ขายดิบขายดีนะฮะปังปิ้งนะฮะปังปิ้ง จะมีอยู่2หน้านะฮะเนยนมกับเนยน้ำตาล
หน้าบนกับหน้าล่าง
หน้าบนกับหน้าล่าง น่าทานนะครับลองดูนะ มีโอกาสลองแวะมาทานนะฮะรับรองจะติดใจแน่นอน ไม่ได้โม้นะฮะ
บอกว่าจะใส่ข้างบนน้อยๆไปก่อนนะคะเพื่อการประหยัดเอ้ยไม่ใช่ ไม่เราปิดไว้ก่อนแล้วทีนี้พอใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่อีกทีนึง
อันนี้ นะฮะ
ตัด
แล้วเราก็ เติมนมข้นเพื่อความหวาน
ใช่
อร่อย
หวานตัดขาว
กลมกล่อมนะฮะ แล้วอันนี้ ยังไงฮะมีกับข้าวขายด้วยเหรอครับ
ค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
อ๋อ นึกว่ามีกับข้าวขายด้วย
รีบมาเปิดร้านก่อน
สำหรับบรรยากาศด้านข้างของร้านคิงคองนมสดนะฮะ ก็จะเป็นร้านอาหาร อร่อยอร่อยมากมายนะฮะ เราจะมาสัมภาษณ์หนุ่มหล่อกัน อีกสักหนึ่งท่านนะฮะ ชื่ออะไรครับ
ชิโดครับ
ฮะชื่อโดนะชื่อโดนะ
โดโด
มาอยู่ที่ร้านนี้นานหรือยังครับ
อ่าได้ครับ เท่าไหร่นะพี่จำไม่ได้แล้วเป็นเดือน
3 ปีแล้วมั้ง
โอ้โห
3
3 ปี
3 ปีเหรอ
ปี
โอ้3 ปีนี่ตั้งแต่แสดงว่ามาอยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อปีนี้ปี3แล้วเหรอครับ
ตั้งแต่ก่อนโควิดอีกเนาะ
อืมไว อ๋อตั้งแต่ก่อนโควิดฮะ
นี่จำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
อืมก็ช่วงโควิดนี่เวลารู้สึก
หายห่างหาย
จะรู้สึกเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะครับครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ก็ไงก็ เหมือนได้กลับมาทำร้าน
อ่า
เรื่อยๆครับ
อ่าครับ อื
หายไปบ้าง
ม ครับ
<laughs> กลับมาบ้าง
แล้วอยู่ที่นี่เป็นไงฮะสนุกไหมครับ
สนุกดีครับความสุข
อ๋อสนุกดีนะ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับ เครื่องดื่มของร้านนี้นะครับ อร่อยทุกเมนูเลย มีโอกาส ลองมาชิมดูนะครับ